เอกภพของเรานี้มันกว้างใหญ่ แล้วก็เอ่อเต็มไปด้วยเรื่องน่าพิศวงเยอะมากเลยนะคะ แต่ว่ามันก็มีคำถามใหญ่ ๆ ที่แบบท้าทายความเข้าใจของเราอยู่เหมือนกัน หนึ่งในปริศนาที่แบบเอ่อร้อนแรงที่สุดในวงการวิทยาศาสตร์ตอนนี้เลย ก็คือทำไมเอกภพมันไม่แค่ขยายตัวเฉยๆ แต่กำลังขยายตัวในอัตราที่เร็วขึ้นเร็วขึ้นเรื่อย ๆ ด้วยล่ะคะ มันมันสวนทางกับความรู้สึกเรามาก ๆ เลยนะคะ
ครับ เป็นคำถามที่เอ่อพลิกความคิดเดิมๆของเราไปเลยจริง ๆ ครับ เพราะถ้าเราคิดตามหลักแรงโน้มถ่วง ซึ่งมันเป็นแรงดึงดูดใช่ไหมครับ มันก็น่าจะค่อยๆ ดึงทุกอย่างให้ช้าลงทำให้การขยายตัวเอ่อชะลอลงเรื่อยๆ ตามเวลา แต่ว่าข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยกลับชี้ไปในทิศทางที่เอ่อตรงกันข้ามเลยครับ อย่างสิ้นเชิง
อ๋อ ซึ่งคำตอบหรืออย่างน้อยก็เป็นชื่อเรียกที่นักวิทยาศาสตร์ตั้งกับพลังงานลึกลับ ที่ดูเหมือนจะคอยผลักเอกภพให้ขยายตัวเร็วขึ้นเนี่ย ก็คือพลังงานมืดหรือ Dark Energy ใช่ไหมคะ แล้วดูเหมือนว่ามันจะเป็นกุญแจสำคัญเลยนะคะ ที่จะกำหนดอนาคตทั้งหมดของจักรวาลเราเลย วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันค่ะ จากข้อมูลจากงานวิจัยที่เรามีอยู่ เริ่มจากการค้นพบที่น่าทึ่งอันนี้ก่อนเลยดีกว่านะคะ การที่รู้ว่าเอกภพเร่งขยายตัวเนี่ย เอ่อ ตอนนั้นมันสร้างความประหลาดใจมาก ๆ เลยใช่ไหมคะ
โอ้โห มากเลยครับ เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญจริง ๆ เกิดขึ้นราวๆ ปี หนึ่งเก้าเก้าแปด ครับ ตอนนั้นเนี่ยมีทีมนักดาราศาสตร์อยู่ สอง กลุ่มที่ทำงานแยกกันนะครับ เป็นอิสระต่อกัน พวกเขากำลังศึกษาดาวฤกษ์ระเบิด ชนิดพิเศษที่เรียกว่าซูเปอร์โนวาประเภท ไอ เอ หรือ Type ไอ เอ Supernova คือเป้าหมายตอนแรกเลยเนี่ย เขาแค่อยากจะวัดว่าเอกภพขยายตัวช้าลงแค่ไหน เพื่อไปคำนวณอายุคำนวณชะตากรรมของมัน
แต่ผลที่ได้กลับตาลปัตรเลย
ใช่ครับ
กลายเป็นว่าแทนที่จะช้าลงกลับเร่งความเร็วขึ้น อันนี้คือสิ่งที่แบบสั่นสะเทือนวงการฟิสิกส์ดาราศาสตร์มาก ๆ เลยนะคะ แล้วเอ่อทำไมต้องเป็นซูเปอร์โนวาประเภท ไอ เอ ล่ะคะ มันมีอะไรพิเศษเหรอคะ
ความพิเศษของมันคือการที่มันเหมือนกับเป็นเทียนมาตรฐานครับ หรือ Standard Candle ที่เราเชื่อถือได้มาก ๆสำหรับการวัดระยะทางที่มันไกลมาก ๆ ในเอกภพ ที่เป็นแบบนั้นได้ก็เพราะว่ากลไกการเกิดของมันค่อนข้างเอ่อค่อนข้างเฉพาะเจาะจงครับ
กลไกที่ว่านี่เป็นยังไงเหรอคะ พอจะอธิบายให้เห็นภาพง่าย ๆ ได้ไหมคะ
ได้ครับ ลองนึกภาพตามนะครับ เป็นระบบดาวคู่ที่ดาวดวงหนึ่งเป็นดาวแคระขาว หรือ White Dwarf ซึ่งก็คือแกนกลางของดาวฤกษ์ที่มันตายไปแล้ว ขนาดเล็กแต่ว่าหนาแน่นมากๆ ดาวแคระขาวดวงนี้แหละครับ จะค่อยๆ ดูดมวลสารจากดาวเพื่อนบ้านของมันมาสะสมไว้เรื่อยๆ
อ๋อ เหมือนแบบว่าค่อยๆ สะสมพลังงานไปเรื่อยๆ เหรอคะ
สะสมมวลสารครับ ไม่ใช่พลังงาน สะสมมวลสารไปเรื่อยๆ จนกระทั่งมวลของมันเพิ่มขึ้นไปแตะระดับวิกฤตพอดีเป๊ะๆเลย ที่เราเรียกว่าขีดจำกัดจันทรสิขาหรือ Chandrasekhar limit ซึ่งค่านี้จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสี่ เท่าของมวลดวงอาทิตย์ของเรา พอถึงจุดนั้นปุ๊บ แรงโน้มถ่วงข้างในมันจะเอาชนะแรงดันออก แล้วก็เกิดปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิวชันอย่างรุนแรง แล้วก็ระเบิดตู้มออกมาเป็นซูเปอร์โนวาครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ ประเด็นสำคัญก็คือ พอถึงขีดจำกัด หนึ่งจุดสี่ เท่าปุ๊บ ก็ระเบิดเปรี้ยง เหมือนกันทุกครั้ง
ใช่ครับ ทำให้ความสว่างสูงสุดหรือ peak brightness ของการระเบิดแต่ละครั้งเนี่ย มันใกล้เคียงกันมาก ๆ เลย ไม่ว่าซูเปอร์โนวานั้นจะอยู่ไกลแค่ไหนก็ตามนะครับในเอกภพ เปรียบเทียบง่ายๆ ก็เหมือนเรามีหลอดไฟร้อยวัตต์รุ่นเดียวกันเป๊ะๆ วางไว้ทั่วห้องเลย ถ้าเรารู้อยู่แล้วว่าทุกหลอดสว่างร้อยวัตต์เท่ากันหมด พอเรามองเห็นหลอดไหนมันริบหรี่กว่า เราก็รู้ได้ทันทีเลยว่า อ๋อ หลอดนั้นอยู่ไกลกว่า
โอ้โห ชัดเจนเลยค่ะ เป็นเหมือนไม้บรรทัดวัดระยะทางในอวกาศเลยนะคะเนี่ย แล้วนักดาราศาสตร์เขาใช้เทียนมาตรฐานอันเนี้ยในการวัดผลจนไปเจอเรื่องการเร่งขยายตัวได้ยังไงคะ
ครับ พวกเขาก็ใช้กล้องโทรทรรศน์กำลังสูงสูงๆตรวจจับแสงจากซูเปอร์โนวาประเภท ไอ เอ ที่อยู่ในกาแล็กซีไกลๆนะครับ แล้วก็วัดความสว่างปรากฏที่เราเห็น เปรียบเทียบกับความสว่างที่แท้จริงของมัน คือที่เราพอจะรู้ว่ามันควรจะสว่างเท่าไหร่ เพราะกลไกเทียนมาตรฐานนี้แหละครับ มันก็จะทำให้คำนวณระยะทางออกมาได้อย่างแม่นยำพอสมควร จากนั้นก็นำข้อมูลระยะทางที่ได้เนี่ยไปเทียบกับค่าการเลื่อนทางแดง หรือ redshift ของกาแล็กซีนั้นๆ ครับ
การเลื่อนทางแดง อ๋อ อันนี้คือตัวที่บอกว่ากาแล็กซี่กำลังเคลื่อนที่ห่างออกไปเร็วแค่ไหนใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ การเลื่อนทางแดงมันบอกถึงความเร็วในการถอยห่างของวัตถุ ยิ่งข้ามมากก็ยิ่งถอยห่างเร็ว พอเอาข้อมูลระยะทางที่ได้จากความสว่าง กับข้อมูลความเร็วที่ได้จากการเลื่อนทางแดงมาพลอตกราฟรวมกัน ตอนแรกนักวิทยาศาสตร์ก็หวังว่าจะเห็นรูปแบบการขยายตัวที่มันชะลอลง ตามที่ทฤษฎีแรงโน้มถ่วงทำนายไว้นั่นแหละครับ
แต่สิ่งที่เจอกลับเป็น
สิ่งที่เจอจากทั้งสองทีมวิจัยเลยนะครับ ยืนยันตรงกันอย่างน่าประหลาดใจมากๆ ก็คือ กาแล็กซีที่อยู่ไกลมากๆเนี่ยมันกลับดูเหมือนจะริบหรี่เกินกว่าที่ควรจะเป็นสำหรับระยะทางและความเร็วของมัน ซึ่งนั่นก็หมายความว่าพวกมันน่ะอยู่ไกลกว่าที่คาดการไว้ หรือพูดอีกอย่างก็คือ เอกภพต้องเคยขยายตัวช้ากว่านี้ในอดีต แล้วค่อยมาเร่งความเร็วขึ้นในภายหลัง เพื่อให้กาแล็กซีเหล่านั้นไปถึงตำแหน่งที่ไกลขนาดนั้นได้ในเวลาเท่าๆกัน
อ๋อ สรุปง่ายๆก็คือการขยายตัวมันไม่ได้ช้าลง แต่กำลังเร่งขึ้น นี่เป็นข้อสรุปที่แบบช็อกวงการมากๆเลยนะคะ แล้วก็บ่งชี้ว่าต้องมีพลังงานหรือแรงผลักลึกลับบางอย่างแฝงอยู่ในอวกาศ คอยต้านแรงโน้มถ่วง แล้วก็ผลักดันให้เอกภพขยายตัวเร็วขึ้นเรื่อยๆ
ใช่ครับ และนี่คือจุดกำเนิดของแนวคิดเรื่องพลังงานมืดหรือ Dark Energy ครับ คือแก่นสำคัญของการค้นพบนี้เลยก็คือ เอกภพไม่ได้แค่ขยายตัว แต่มันกำลังเร่งขยายตัว ซึ่งมันขัดแย้งกับความเข้าใจเรื่องแรงโน้มถ่วงเดิมๆของเรา และบังคับให้เราต้องหาคำอธิบายใหม่ครับ
ฟังดูเป็นเรื่องใหญ่จริง ๆ ค่ะ แต่คำถามต่อมาก็คือ พลังงานมืดที่ว่านี้มันคืออะไรกันแน่คะ ในเมื่อเรามองก็ไม่เห็นสัมผัสก็ไม่ได้ แล้วเราจะศึกษาหรือทำความเข้าใจมันได้ยังไงคะเนี่ย
นั่นแหละครับคือความท้าทายใหญ่หลวงเลยครับ สิ่งที่เรารู้เกี่ยวกับพลังงานมืดส่วนใหญ่เนี่ยมันมาจากการสังเกตผลกระทบที่มันมีต่อเอกภพโดยรวม ก็คือการเร่งขยายตัวที่เราเพิ่งคุยกันไปเมื่อกี้นี้แหละครับ เรายังไม่สามารถตรวจจับอนุภาคของพลังงานมืด หรือว่าวัดค่าของมันได้โดยตรง ด้วยเครื่องมือใด ๆ ที่เรามีอยู่ในปัจจุบันเลย มันดูเหมือนจะไม่ทำปฏิกิริยากับแสง หรือสสารปกติในแบบที่เราคุ้นเคยเลยครับ
แต่ถึงจะมองไม่เห็น เราก็พอจะรู้ได้ว่ามันมีอยู่จริง แล้วก็มีปริมาณมากน้อยแค่ไหนล่ะคะ
ครับ จากการวิเคราะห์ข้อมูลหลาย ๆ ด้านประกอบกันนะครับ ทั้งจากซูเปอร์โนวาประเภท ไอ เอ ที่ว่าไป และก็การกระจายตัวของกาแล็กซีในเอกภพ หรือ large scale structure และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ข้อมูลจากรังสีไมโครเวฟพื้นหลังของจักรวาล หรือ Cosmic Microwave Background ซี เอ็ม บี ซึ่งเป็นเหมือนแสงเรืองรองที่หลงเหลือมาจาก Big Bang นักวิทยาศาสตร์สามารถประเมินสัดส่วนองค์ประกอบต่าง ๆ ในเอกภพได้ค่อนข้างแม่นยำเลยครับ
แล้วผลออกมาเป็นยังไงคะ สัดส่วนของพลังงานมืดนี่มันเยอะขนาดไหน
ถูกต้องครับ ผลที่ได้นี่น่าทึ่งมากครับ ข้อมูลชี้ว่าพลังงานมืดเนี่ย คิดเป็นสัดส่วนมากถึงประมาณ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ของพลังงานมวลสารทั้งหมดในเอกภพเลยครับ
ฮะ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์เลยเหรอคะ จริงเหรอคะเนี่ย นี่มันเยอะกว่าสสารมืด Dark Matter ที่ก็ลึกลับพอตัวอยู่แล้ว ซึ่งมีประมาณ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์แล้วก็เยอะกว่าสสารปกติที่เรามองเห็นจับต้องได้พวกดาวฤกษ์ดาวเคราะห์ก๊าซฝุ่น ที่รวมกันทั้งหมดแล้วมีแค่ราวๆ ห้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง อย่างนั้นเหรอคะเนี่ย โอ้โห
ถูกต้องครับ แก่นสำคัญที่น่าตกใจมาก ๆ ก็คือ สิ่งที่เราเรียกว่าจักรวาลส่วนใหญ่แล้วเนี่ย มันไม่ใช่สสารที่เราคุ้นเคยเลยนะครับ แต่มันคือพลังงานมืดแล้วก็สสารมืดที่มองไม่เห็นนี่เอง พลังงานมืดคือองค์ประกอบที่มีอิทธิพลครอบงำเอกภพในยุคปัจจุบันนี้เลยครับ ซึ่งมันก็ยิ่งทำให้ปริศนานี้มันลึกซึ้งขึ้นไปอีกว่าตัวตนที่แท้จริงของมันคืออะไรกันแน่
แล้วมีทฤษฎีไหนที่พยายามจะอธิบายเจ้าพลังงานมืด หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์นี้บ้างไหมคะ
มีแนวคิดหลักๆ ที่นักวิทยาศาสตร์กำลังพิจารณากันอยู่นะครับ แนวคิดแรกที่มีความเป็นไปได้ค่อนข้างสูง คือสิ่งที่เรียกว่า ค่าคงที่จักรวาล หรือ cosmological constant สัญลักษณ์คือตัวแลมดาในสมการสนามของไอน์สไตน์นะครับ
ค่าคงที่จักรวาล ชื่อคุ้นๆ เหมือนเคยได้ยินว่าเกี่ยวข้องกับไอน์สไตน์
ใช่ครับ เป็นแนวคิดที่อัลเบิร์ตไอน์สไตน์เคยเสนอเพิ่มเข้าไปในทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไปของเขานานมาแล้ว แต่ว่าบริบทตอนนั้นมันต่างออกไปนะครับ ตอนนั้นไอน์สไตน์เชื่อว่าเอกภพควรจะนิ่ง ๆ อยู่กับที่ ไม่ขยายตัวไม่หดตัว เขาเลยใส่ค่าคงที่นี้เข้าไปเพื่อเหมือนกับค้ำไม่ให้แรงโน้มถ่วงมันดึงเอกภพยุบเข้าหากัน แต่พอเอ็ดวินฮับเบิลค้นพบว่าเอกภพกำลังขยายตัว ไอน์สไตน์ก็เลยถอดค่าคงที่นี้ออกไป แล้วก็บอกว่ามันเป็นความผิดพลาดครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดของเขาเลย
แต่กลายเป็นว่าความผิดพลาดนั้นอาจจะไม่ผิดเสียทีเดียวเหรอคะ
อีกครั้ง ในฐานะที่เป็นคำอธิบายของพลังงานมืด โดยมองว่ามันคือพลังงานที่มีอยู่ในตัวอวกาศว่างเปล่าเอง หรือ energy of empty space มันมีความหนาแน่นคงที่เท่ากันทุกที่ทุกเวลา ไม่ว่าเอกภพจะขยายตัวไปแค่ไหน พลังงานนี้ก็ไม่เจือจางลง แล้วก็สร้างแรงผลักดันให้เกิดการเร่งขยายตัวขึ้นมาได้ครับ
น่าสนใจมากเลยค่ะ ที่แนวคิดเก่าถูกปัดฝุ่นขึ้นมาใช้ใหม่ได้ แล้วมีแนวคิดอื่นอีกไหมคะ
มีอีกแนวคิดหนึ่งครับ มาจากโลกของฟิสิกส์ควอนตัมเลย ก็คือพลังงานจากสุญญากาศควอนตัมหรือ Quantum Vacuum Energy ตามหลักกลศาสตร์ควอนตัมนะครับ แม้แต่ในอวกาศที่ดูเหมือนจะว่างเปล่าที่สุดเลยเนี่ย จริง ๆ แล้วมันไม่ได้ว่างเปล่านะครับ แต่มันเต็มไปด้วยความปั่นป่วนในระดับควอนตัม มีสิ่งที่เรียกว่าอนุภาคเสมือน virtual particles ผุดขึ้นมาจากความว่างเปล่า แล้วก็สลายตัวหายไปตลอดเวลา ในชั่วพริบตาเท่านั้นเอง
แล้วความปั่นป่วนอันนี้มันสร้างแรงผลักได้ยังไงเหรอคะ
อนุภาคเสมือนพวกนี้ในสุญญากาศเนี่ยอาจจะมีค่าเป็นบวก แล้วก็ก่อให้เกิดแรงดันที่เป็นลบ หรือ negative pressure ซึ่งตามทฤษฎีสัมพัทธภาพแล้ว แรงดันลบแบบนี้แหละครับ จะส่งผลเหมือนกับแรงโน้มถ่วงที่ผลักออกทำให้เอกภพเร่งขยายตัวได้
ฟังดูซับซ้อนแต่ก็น่าทึ่งนะคะ ทั้งค่าคงที่จักรวาล ทั้งพลังงานสุญญากาศควอนตัม แล้วมันมีปัญหาอะไรกับทฤษฎีพวกนี้ไหมคะ หรือว่าอันไหนน่าจะเป็นไปได้มากที่สุดคะ
อืมทั้งสองแนวคิดหลักนี้ต่างก็มีปัญหาใหญ่ในตัวเองเหมือนกันครับสำหรับค่าคงที่จักรวาล ปัญหาก็คือทำไมทำไมค่าของมันถึงมีค่าเล็กน้อยพอดีเป๊ะขนาดนี้ ที่จะทำให้การเร่งขยายตัวเนี่ยเพิ่งจะเริ่มมีบทบาทสำคัญในช่วงไม่กี่พันล้านปีที่ผ่านมานี้เองทำไมมันไม่มากกว่า หรือน้อยกว่านี้มากๆไปเลย ส่วนพลังงานสุญญากาศควอนตัมอันนี้ปัญหาใหญ่กว่านั้นนี่ครับ คือพอคำนวณค่าพลังงานนี้ตามทฤษฎีควอนตัมพื้นฐานที่เรามีเนี่ย ผลที่ได้มันสูงกว่าค่าพลังงานมืดที่เราสังเกตการได้ในเอกภพเป็นล้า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 นเท่าเลยครับ ต่างกันมหาศาลจนน่าตกใจ
โอ้โห หมายความว่าทฤษฎีพื้นฐานที่เรามีอยู่ตอนนี้คำนวณพลังงานของความว่างเปล่าออกมาผิดพลาดไปเยอะมากๆ ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
หรืออาจจะมีกลไกบางอย่างที่เรายังไม่เข้าใจ ที่ทำให้ค่าพลังงานสุญญากาศที่แท้จริง มันถูกลดทอนลงมาเหลือเพียงแค่น้อยนิดอย่างที่เราเห็นก็ได้ครับ หรือบางทีคำอธิบายอาจจะไม่ได้อยู่ในสองแนวคิดนี้เลยก็ได้
แสดงว่าถึงจะมีทฤษฎีหลักๆ อยู่ แต่ก็ยังไม่ถือว่าลงตัวยังมีช่องว่างอีกเยอะเลยสินะคะ แล้วมีแบบจำลองหรือแนวคิดทางเลือกอื่น ๆ ที่นักวิทยาศาสตร์เสนอขึ้นมาเพื่ออธิบายพลังงานมืดอีกไหมคะ
มีครับ เพราะความไม่สมบูรณ์ของทฤษฎีหลักนี้แหละครับ ที่มันกระตุ้นให้นักวิทยาศาสตร์ พยายามคิดหาทางเลือกใหม่ ๆ ตัวอย่างที่น่าสนใจก็เช่น Quintessence แนวคิดนี้เสนอว่า พลังงานมืดอาจจะไม่ใช่ค่าคงที่ แบบค่าคงที่จักรวาล แต่อาจจะเป็นสนามพลังงานหรือ energy field ชนิดใหม่ ที่แผ่กระจายไปทั่วเอกภพ คล้ายๆ สนามแม่เหล็กไฟฟ้า แต่คุณสมบัติพิเศษของมันก็คือ ความหนาแน่นและแรงผลักของมันอาจจะเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาได้ครับ
อ๋อ หมายความว่าอัตราการเร่งขยายตัวของเอกภพอาจจะไม่คงที่ อาจจะเคยเร่งช้ากว่านี้ หรืออาจจะเร่งเร็วกว่านี้ในอนาคต
ใช่ครับ นั่นคือความเป็นไปได้อย่างหนึ่งตามแนวคิด Quintessence นอกจากนี้ก็ยังมีอีกแนวทางที่ต่างออกไปเลย ก็คือความโน้มถ่วงดัดแปลง Modified Gravity
อันนี้คือไม่ได้หาพลังงานใหม่ แต่ไปแก้ที่ทฤษฎีแรงโน้มถ่วงเดิมเหรอคะ
ถูกต้องครับ แนวคิดนี้ตั้งคำถามว่า หรือจริง ๆ แล้วมันไม่มีพลังงานมืดอะไรเลย แต่เป็นเพราะทฤษฎีแรงโน้มถ่วงที่เราใช้อยู่ คือทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไปของไอน์สไตน์ มันอาจจะยังทำงานได้ไม่ถูกต้องนัก ในสเกลที่ใหญ่มากๆ ระดับจักรวาล หรือในสภาวะที่ความหนาแน่นพลังงานต่ำมากๆ แบบในปัจจุบัน บางทีเราอาจจะต้องปรับปรุงกฎของแรงโน้มถ่วงเสียใหม่ เพื่อให้มันอธิบายการเร่งขยายตัวได้ โดยที่ไม่ต้องไปพึ่งพลังงานลึกลับอะไรเลย
เป็นมุมมองที่ท้าทายทฤษฎีที่ยิ่งใหญ่มากๆ ทฤษฎีหนึ่งเลยนะคะเนี่ย แล้วมีแนวคิดที่ล้ำไปกว่านั้นอีกไหมคะ
ก็มีแนวคิดที่มาจากฟิสิกส์ทฤษฎีที่ล้ำหน้าขึ้นไปอีกครับ อย่างเช่น แนวคิดเกี่ยวกับมิติพิเศษ หรือ extra dimensions ที่มาจากพวกทฤษฎีสตริงหรือทฤษฎี M ซึ่งเสนอว่าเอกภพของเราอาจจะไม่ได้มีแค่ สาม มิติเชิงพื้นที่กว้างยาวสูงที่เรารับรู้กัน แต่อาจจะมีมิติอื่น ๆ ซ่อนอยู่ แล้วมิติพิเศษเหล่านี้อาจจะส่งผลต่อการทำงานของแรงโน้มถ่วงในระยะไกล ๆ ทำให้มันดูเหมือนว่ามีการเร่งขยายตัวเกิดขึ้นครับ
ฟังดูเหมือนหลุดมาจากหนังไซไฟหรือนิยายวิทยาศาสตร์เลยนะคะ เรื่องมิติพิเศษเนี่ย
ครับ แม้จะฟังดูแปลก ๆ นะครับ แต่ก็เป็นแนวคิดที่มีพื้นฐานทางคณิตศาสตร์และทฤษฎีรองรับอยู่เหมือนกัน ถึงแม้ว่ายังพิสูจน์ได้ยากมากๆ ด้วยการทดลองก็ตาม ประเด็นนี้มันก็นำไปสู่คำถามสำคัญนะครับว่า หรือความเข้าใจที่เรามีต่อกฎเกณฑ์พื้นฐานของธรรมชาติ แล้วก็โครงสร้างของอวกาศเวลาเองเนี่ย อาจจะยังผิวเผินเกินไปที่จะอธิบายปรากฏการณ์ที่เราสังเกตเห็นในระดับจักรวาลได้
น่าคิดมาก ๆ เลยค่ะ แสดงว่าสนามนี้นี่เปิดกว้างสำหรับการค้นพบใหม่ ๆ อีกเยอะเลยนะคะ แล้วถ้าเราลองมองไปในอนาคตไกล ๆ ล่ะคะ สมมุติว่าพลังงานมืดมันยังคงทำงานในลักษณะที่เราเห็นในปัจจุบันต่อไปเรื่อย ๆ เนี่ย ชะตากรรมของเอกภพจะเป็นยังไงคะ
โอ้ อันนี้เป็นคำถามที่ทั้งน่าตื่นเต้น แล้วก็น่าขนลุกไปพร้อม ๆ กันเลยครับ ถ้าหากว่าพลังงานมืดยังคงมีลักษณะเหมือนค่าคงที่จักรวาล คือมีความหนาแน่นคงที่ทำให้เอกภพเร่งขยายตัวด้วยอัตราเดิมต่อไปเรื่อยๆ นะครับ ฉากทัศน์ที่เป็นไปได้มากที่สุดเลยเนี่ย เราเรียกว่า Big Freeze หรือบางทีก็เรียกว่าความตายเชิงความร้อนครับ
Big Freeze แค่ชื่อก็รู้สึกหนาวแล้วค่ะ มันจะเกิดอะไรขึ้นหรอคะ
ในฉากทัศน์นี้ เอกภพก็จะขยายตัวต่อไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุดเลยครับ แล้วก็จะเร็วขึ้นเรื่อยๆ กาแล็กซี่ต่างๆ ก็จะเคลื่อนที่ห่างออกจากกันไปเรื่อยๆ จนลับขอบฟ้าที่เรามองเห็นได้ แสงจากกาแล็กซี่อันไกลโพ้นก็จะเดินทางมาไม่ถึงเราอีกต่อไป ท้องฟ้ายามค่ำคืนก็จะมืดมิดลงเรื่อยๆ ดาวฤกษ์ที่มีอยู่ก็จะค่อยๆ เผาผลาญเชื้อเพลิงจนหมด แล้วก็ดับไป กลายเป็นดาวแคระขาว ดาวนิวตรอน หรือไม่ก็หลุมดำ เมื่อเวลาผ่านไปนานมากๆ มาก ๆ เลยนะครับ แม้แต่สสารก็จะสลายตัว โปรตอนอาจจะสลายไป และหลุมดำก็จะค่อยๆ ระเหยหายไปตามทฤษฎีการแผ่รังสีของฮอว์กิง จนสุดท้าย เอกภพก็จะเหลือเพียงแค่ทะเลอนุภาคมูลฐานพลังงานต่ำๆที่กระจัดกระจายแล้วก็เย็นเยือกเข้าใกล้ศูนย์สัมบูรณ์ เป็นความว่างเปล่าอันหนาวเหน็บและก็มืดมิดชั่วนิรันดร์เลยครับ
ฟังดูเป็นจุดจบที่อ้างว้างแล้วก็ยาวนานมากๆเลยนะคะ แล้วมีฉากทัศน์อื่นที่เป็นไปได้อีกไหมคะ
มีอีกฉากทัศนะหนึ่งครับที่น่าสะพรึงกว่านั้นอีก ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นได้ถ้าหากว่าพลังงานมืด มันไม่ได้มีค่าคงที่ แต่กลับมีกำลังแรงมากขึ้นเรื่อยๆ ตามกาลเวลา อันนี้บางครั้งเรียกว่าพลังงานปีศาจหรือ Phantom Energy ฉากทัศนะนี้เรียกว่า Big Rip หรือการฉีกกระชากครั้งใหญ่ครับ
Big Rip ชื่อฟังดูรุนแรงมากเลยค่ะ เกิดอะไรขึ้นคะในสถานการณ์นี้
ถ้าพลังงานมืดเป็นแบบ Phantom Energy นะครับ แรงผลักของมันจะเพิ่มขึ้นอย่างไม่จำกัดเลย จนในที่สุดมันจะเอาชนะแรงพื้นฐานอื่น ๆ ทั้งหมด ที่ยึดเหนี่ยวโครงสร้างต่าง ๆ ในเอกภพเอาไว้ ในช่วงแรกมันก็จะฉีกพวกกระจุกกาแล็กซี่ออกจากกัน ต่อมาแรงผลักก็จะรุนแรงพอที่จะฉีกดาราจักรหรือกาแล็กซี่ให้แตกสลายไป จากนั้นก็จะฉีกระบบดาวฤกษ์แล้วก็ดาวเคราะห์ออกจากกัน และในที่สุดนะครับ แรงผลักนี้จะรุนแรงถึงขั้นที่เอาชนะแรงนิวเคลียร์ที่ยึดเหนี่ยวอะตอมและนิวเคลียสไว้ด้วยกันได้ ทุกสิ่งทุกอย่างในเอกภพ ตั้งแต่กาแล็กซี่ไปจนถึงอะตอม จะถูกฉีกกระชากออกเป็นชิ้นส่วนมูลฐาน กระจัดกระจายไปในความว่างเปล่า เป็นจุดจบที่รวดเร็วและรุนแรงมากๆครับ
อืม โอ้โห อันนี้น่ากลัวกว่า Big Freeze อีกนะคะ ฟังแล้วก็อดคิดไม่ได้เลยว่า เอกภพที่เราเห็นว่าสวยงามกว้างใหญ่ไพศาล สุดท้ายอาจจะจบลงแบบรุนแรงอย่างนั้น
ครับ เป็นความคิดที่ชวนให้เราตระหนักถึงความยิ่งใหญ่ แล้วก็บางทีก็ความโหดร้ายของธรรมชาตินะครับ แล้วก็ย้ำเตือนว่าความเข้าใจของเราเกี่ยวกับเอกภพมันยังจำกัดอยู่มากจริง ๆ นี่เป็นเพียงฉากทัศนะที่เราคำนวณได้จากแบบจำลองปัจจุบันเท่านั้นนะครับ ความเป็นจริงอาจจะซับซ้อนกว่านั้น พลังงานมืดอาจจะสลายตัวไป หรืออาจจะมีปัจจัยอื่น ๆ ที่เรายังไม่รู้จักเข้ามาเปลี่ยนแปลงอนาคตของเอกภพไปอย่างสิ้นเชิงเลยก็ได้ครับ
เป็นเรื่องที่ทั้งน่าทึ่ง ลึกลับ แล้วก็ชวนให้ขบคิดจริง ๆ ค่ะ สรุปแล้ว พลังงานมืดก็ยังคงเป็นหนึ่งในปริศนาที่ยิ่งใหญ่และสำคัญที่สุดของวิทยาศาสตร์ยุคใหม่เลยนะคะ มันคือพลังงานที่มองไม่เห็นสัมผัสไม่ได้ แต่กลับมีสัดส่วนมากที่สุดในเอกภพ แล้วก็กำลังกุมชะตากรรมทั้งหมดของจักรวาลเอาไว้
ถูกต้องเลยครับ การพยายามทำความเข้าใจธรรมชาติที่แท้จริงของพลังงานมืดเนี่ยจึงไม่ใช่แค่การไขปริศนาของจักรวาลเท่านั้นนะครับ แต่อาจจะเป็นการเปิดประตูไปสู่ความเข้าใจใหม่ ในกฎฟิสิกส์พื้นฐานที่ลึกซึ้งยิ่งกว่าเดิม ซึ่งอาจจะปฏิวัติมุมมองที่เรามีต่อความเป็นจริงไปเลยก็ได้ครับ
และพอพูดถึงความเป็นจริงของจักรวาล มันก็นำไปสู่คำถามที่น่าสนใจนะคะว่า บางทีสิ่งที่เราสังเกตเห็นและรับรู้อยู่นี้ อาจจะยังไม่ใช่ภาพทั้งหมด หรืออาจเป็นแค่ภาพเสมือนก็ได้ ซึ่งเป็นประเด็นที่เราจะมาสำรวจกันต่อในโอกาสหน้านะคะ กับคำถามที่ท้าทายความคิดไม่แพ้กันเลยว่า จักรวาลที่เราอยู่นี้อาจเป็นเพียงภาพลวงตาหรือ simulation
โอ้ เป็นหัวข้อที่น่าติดตามอย่างยิ่งเลยครับ
สำหรับวันนี้ ถ้าการเจาะลึกเรื่องราวของพลังงานมืดทำให้ได้ความรู้และความคิดใหม่ ๆ ที่น่าสนใจนะคะ โปรดช่วยสนับสนุนเราด้วยการกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญคือกดติดตามหรือ subscribe ช่องของเราเอาไว้ จะได้ไม่พลาดเนื้อหาเชิงลึกในหัวข้อวิทยาศาสตร์ และเรื่องราวอื่น ๆ ที่น่าสนใจแบบนี้ในอนาคตกันนะคะ
ครับ และในการสนทนาครั้งนี้เราต้องขอขอบคุณข้อมูลอ้างอิงสำคัญจากหลายแหล่งเลยนะครับ ทั้งข้อมูลล่าสุดจาก NASA Science บทความวิชาการต้นฉบับที่เป็นหมุดหมายสำคัญในการค้นพบพลังงานมืดของทีม Perlmutter และ Riess Schmidt และคณะในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ข้อมูลจากโครงการสำรวจพลังงานมืดโดยเฉพาะอย่าง ESA Euclid Mission ขององค์การอวกาศยุโรป รวมถึงแนวคิดและคำอธิบายจากหนังสือ From Eternity to Here โดย Sean Carroll ด้วยครับ
ขอบคุณมากค่ะ แล้วกลับมาพบกับการเจาะลึกเรื่องราวใหม่ ๆ ที่น่าสนใจกันได้อีกในครั้งต่อไปนะคะ